สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับว่าเชือดกลับนิ่มๆเด็กชวนซัดกลับพวกป้องรองอ๋องยารินำไปเทียบเคสอดีตประธานชวน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นางสาวสิริภาอินทวิเชียรซึ่งเป็นรักษาการรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะที่เคยเป็นผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรในชวนหลีกภัยนะครับ สิริภาบอกว่าอย่างนี้ครับ เข้าใจดีถึงความสัมพันธ์ของทั้งนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลกับพรรคก้าวไกล แต่อย่าพยายามเอาในชวนหลีกภัยซึ่งเคยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยไปเปรียบเทียบกับนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เพื่อปกป้อง พรรคก้าวไกลโดยพยายามจะบอกว่าในชวนเคยแจกของขวัญปีใหม่ให้กับแม่บ้านสภา เรื่องนี้ต้องอธิบายความกันว่าในชวนเนี่ยแจกของขวัญปีใหม่ให้กับแม่บ้านสภาทุกปีจริง ไม่ว่าจะเป็นกล่องข้าวพลาสติกกระบอกน้ำแต่ต้องเรียนว่าของที่ในชวนนำไปแจกให้กับแม่บ้านรัฐสภาในวันปีใหม่ทุกปีเนี่ยไม่ได้ใช้เงินรับรองของรองประธานหรือว่าประธานสภา และถ้าหากไปดูย้อนหลังเนี่ยเงินรับรองในชวนใช้อย่างประหยัดและเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเหลือเท่าไหร่คืนรัฐหมดทุกบาททุกสตางค์แม้กระทั่งเงินราชการลับสมัยในชวนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจำนวนเจ็ดล้านห้าแสนบาทก็ไม่ได้ใช้แล้วก็คืนให้กับรัฐทุกบาททุกสตางค์ หวังว่ารองประธานอ๋องเนี่ยจะทำ Open Data ของรัฐสภาให้สำเร็จตามที่เสนอเอาไว้ เพื่อให้เห็นการทำงานของรัฐสภาอย่างโปร่งใสตลอดจนการเบิกจ่ายเงินของแต่ละกรรมาธิการด้วยเช่นเดียวกันเพื่อประชาชนเนี่ยจะได้ตาสว่างจากพฤติกรรมของสสพรรคท่านเองด้วย